สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้ออยากเลิกโสดต้องทำอย่างไร มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆคนโสดที่เลือกกองนี้ หากคุณอยากเลิกโสด อยู่ดีๆเสียงหายนะคะ หากคุณอยากเลิกโสดค่ะ คุณจะต้องทำอย่างไรดีคะ วิธีการเปิดใจให้กับเพื่อนๆคนโสดกองนี้ คุณต้องมีความสุขอย่างเต็มที่ คุณต้องรู้สึกมั่นใจในตนเอง และคุณต้องรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเผชิญหน้าได้นะคะ ในสถานการณ์ใดก็ตามแต่แหละ เป็นไปได้ว่านะคะ เพื่อนๆกองนี้อาจจะยังแบบว่าไม่ได้อิน ไม่ได้มีความสุขกับสถานการณ์ที่คุณเจอเท่าไหร่เนาะพลังงานไพ่เลยต้องการจะมาบอกว่าถ้าคุณอยากที่จะเลิกโสดหรืออยากที่จะเปิดใจจริงๆ คุณอาจจะต้องรู้สึกแบบมีความสุขกับสิ่งรอบข้างนะคะ รู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะอยากพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้ว เอ่อ เต็มที่กับมันเลย ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคาราคาซังกับเรื่องบางอย่าง อยากให้คุณได้ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองเพียบพร้อมนะคะ สมบูรณ์แบบในตัวเอง ในสิ่งนี้ก็จะทำให้คุณได้เปิดใจที่คุณต้องทำแบบนี้เป็นเพราะอะไรคะ อยากรู้ อยากรู้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วอ่ะคุณจะไม่ไม่ action นะคะ คุณก็จะเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่ตรงนั้นแล้วก็มองให้มันผ่านเลยไปนะ คุณจะไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเท่าไหร่เลยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้ คุณรู้สึกแบบอินไปกับมัน คุณจะกล้าได้กล้าเสียกล้าลองกล้าเสี่ยงมากขึ้น คุณจะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณจะไม่รอโอกาสแล้ว คุณจะเลือกที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการที่จะมีใครสักคนหนึ่งได้อย่างจริงจัง เพราะว่าก็ฉันมีความสุขอ่ะ ดังนั้นถ้าตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วอ่ะ ฉันก็ไม่คิดเรื่องอื่นแล้ว ฉันขอมีความสุขก่อนนะ อะไรแบบนี้ คุณก็จะเปิดใจได้นะคะ อีกทิศทางหนึ่งคืออะไร มันจะทำให้การที่คุณทำแบบนี้นะคะ ด้านบนสามใบเนาะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงคุณจะรู้สึกอยากที่จะเข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าความรักการมีแฟนเริ่มต้นได้ง่ายๆที่ตัวเรานะคะ <laughs> และมีโอกาสนะคะ ที่คุณเปิดใจแล้ว คุณจะเลิกโสดได้ไหมคะ เอมมี่ โห สิบคทา The Hermit คือที่ทางไพ่ของเพื่อนๆกองเนี้ยเราก็ ก็ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าที่คุณยังอาจจะยังคงแบบว่าเออไม่ ไม่เด่นว่าคุณจะเปิดใจแล้วจะมีแฟนได้มันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะแล้วก็ค่อนข้างชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครเท่าไหร่นะคะแล้วคุณก็เป็นคนขี้โลเลด้วยกลับไปกลับมาด้วยนะอิทธิพลของไพ่อะพอมาดูรวมกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยยิ่งทำให้เอมี่มองเห็นว่าเพื่อนๆกองเนี้ยค่อนข้างปลงกับชีวิตไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็อาจจะหลอกตัวเองไปด้วย ว่าถ้าฉันมีเงินเดี๋ยวฉันก็จะมีแฟนเองอะไรแบบเนี้ยมันเลยยิ่งทำให้คุณแบบไปโฟกัสในเรื่องของการหางานทำงานเต็มที่อ่ะมันเลยยิ่งทำให้คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะเปิดใจให้กับตัวเองจริงๆนะคะ และลองดูหน่อยค่ะที่คุณยังเปิดใจไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไรนะ คือไพ่คุณมันดูแบบอยู่กับตัวเองมากๆเลยอ่ะขอแค่ใบเดียวเลยนะคะที่คุณตอนนี้เพื่อนๆพลังงานกองที่หนึ่ง ยังดูเปิดใจไม่ได้เลยเป็นเพราะอะไร คือไพ่พระขึ้นเลยอ่ะ คุณแบบมองไม่เห็นโอกาสที่ตัวเองจะมีแฟนได้คุณยังรู้สึกว่ามองไม่เห็นว่าฉันจะมีใครสักคนหนึ่งได้อย่างแบบจริงจังจริงๆนะคะคุณไม่ ไม่ ไม่ยอมรับตัวเองอะ ที่จะให้ตัวเองมีแฟนอะมันก็เลยคือปัญหาเนี่ยอยากเลิกโสดในกองนี้นะก็ตัวเองเท่านั้นเลยนะคะ <laughs> อ่ะลองดูหน่อยมูได้ไหมคะ ขอวิธีการแก้ไขวิธีการมูหน่อยนะคะเผื่อใครแบบรู้สึกว่าเอมมี่เราไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยกลถ้าฉันไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องได้ด้วยคาถานะคะการเปลี่ยนแปลงค่ะ มูด้วยการเปลี่ยนแปลงมูด้วยเรื่องของน้ำ นะก็จะช่วยเหลือคุณได้แล้วนะคะก็ลองดูแล้วกันนะถ้าเกิดคุณมีแนวโน้มนะในเรื่องของการเปลี่ยนงานพอดีก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เปิดใจเพราะว่าคุณจะได้ไปเจอสังคมใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆมันก็จะเป็นการปรับตัวปรับพลังงานรอบข้างของคุณไปเองโดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามอะไรเลยข้อแรกข้อที่สองเลยคืออะไรนะคะอาจทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำหน่อยเพราะน้ำจะช่วยทำให้คุณเป็นไงคะผ่อนคลายอารมณ์นะหรืออาจจะทำให้คุณยืดหยุ่นได้ง่ายขึ้นนะคะปรับตัวปรับใจได้ง่ายขึ้นก็อาจจะเอามือไปสัมผัสน้ำบ่อยๆหน่อยในช่วงนี้หรือว่าเอาตัวไปแช่น้ำเยอะๆหน่อยไปเที่ยวทะเลหน่อยนะคะก็จะเป็นการปรับพลังงานบางอย่างให้กับคุณได้ อยากเลิกโสดค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้มีแฟน ยังไงคะอืม คุณมีโอกาสที่จะได้มีแฟนยังไงคะ ไพ่คุณเองนะคะคุณจะได้มีแฟนเนี่ยจากการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วนมาแบบไม่ให้สู้ไม่ให้ให้เสียงมาแบบให้คุณไม่ทันตั้งตัวและมีโอกาสแนวโน้มสูงมากๆที่คุณจะได้มีแฟนจากการทำอะไรด้วยความเคยชินนะคะแบบเดิมๆเลยนะแปลว่าคุณอาจจะได้แฟนจากการเรียนนะคะหรือการทำงานหรือการแบบทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน จนเคยชิน จนก่อให้เกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ ต่างคนต่างรู้สึกอยากเอาชนะการผูกพันกันโดยไม่รู้ตัว แต่ต่างฝ่ายต่างไปสนใจในเรื่องเดียวกันด้วย เช่นนะคะ คุณบ้างานเขาบ้างานประมาณนี้ ต่างคนถ้ามาเลือกไพ่ก็จะเลือกไพ่กองหนึ่งเหมือนกันเลยอ่ะ มันเลยยิ่งทำให้ต่างคนต่างไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์ความ intense ในใจขนาดนั้น แต่มันกลายเป็นว่าความน่าจะเป็นความมีเหตุและผลความมั่นคง การอยู่ด้วยกันแล้วดูแลกันได้ประมาณนี้มากกว่านะคะ หกเดือนนี้ค่ะ เพื่อนๆคนโสดจะได้เลิกโสดหรือไม่คะเอมมี่โอ้โหหกเหรียญบ้าไปแล้วนะคะ ย้ำกันเข้าไปค่ะ ไม่ได้เลิกโสดนะคะ <laughs> กองหนึ่งอาจจะเอมมี่ค่ะ ปิดคลิปดีกว่าทำไมอะคะ คือเอมมี่อยากพยายามแบบรู้จักเพื่อนๆคนโสดที่ช่องเอมมี่มากๆเลยนะ เพราะว่าคือทำไมพลังงานมันถึงชัดขนาดนี้ใช่ป่ะ เพราะอะไร คุณน่ะมัวแต่รอจังหวะรอคนที่ใช่จริงๆ มันเลยทำให้คุณเครียด คนที่เข้ามาไม่เข้ากับคุณแค่จึ่งนึงอ่ะ คุณก็ไม่เอาแล้วอ่ะ กองนี้เลยไปโฟกัสที่งานกับเงินมากๆ พอคุณไปโฟกัสเรื่องนั้นมากๆ มันเลยทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าความรักมันสำคัญกับชีวิตคุณ เอมมี่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะมีแฟนไม่ได้เลยนะ แต่หกเดือนนี้ที่มันยังไม่ได้มันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะยังคงโลเลยังอยากเลือกยังอยากหาอะไรที่ตัวเองมีความสุขที่สุดยังอยู่ในสังคมเดิมๆมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงความรักที่มันจะเกิดขึ้นของคุณมันก็เลยช้ามากๆ หรืออาจจะมีอิทธิพลในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างนะคะ การเงินการงานที่อาจจะมีบทบาทในความสัมพันธ์ มันเลยทำให้คุณยังมีไม่ได้ คุณกลัวการถูกหลอก คุณไม่มั่นใจ แล้วคุณก็ยังไม่ยอมรับด้วยว่าฉันจะมีความสุขได้จากการแค่คุยกัน หรือการคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะทำให้ฉันสานสัมพันธ์กับคนคนนั้นได้จริงๆ คุณไม่เชื่อ คุณเครียด คุณกังวลมากๆเลย แล้วคุณก็มัวแต่รอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนที่เหมาะสม แต่ในในเวลาเดียวกัน The Devil ที่มันขึ้นมาคือฉันก็ยังไม่ได้ไว้ใจใครขนาดนั้นแหละนะคะดังนั้นในตอนนี้ที่คุณยังคงไม่สามารถเปิดใจได้จริงๆ ถ้าเราถามที่ตัวคุณเลยนะ มันเป็นเพราะว่าคุณยังยังแบบแคร์สังคมแคร์ world แคร์โลกอยู่อะค่ะ และคุณก็ยังคงอยากดูแลหรืออยากรับผิดชอบอะไรด้วยตัวของคุณเอง กองนี้อาจจะไม่สามารถที่จะรอให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาจีบคุณได้ คุณอาจจะต้องลองที่จะแบบไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ลองอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ blend ไปด้วยกันน่ะ แล้วอาจจะสร้างความสุขหรือสร้างพลังงานดีๆร่วมกันจนเกิดเป็นความรักได้ อาจจะไม่ได้เป็นการจีบกันโดยตรง แต่จะเกิดจากการใช้ชีวิตจริงๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราลองดูจากทิศทางไพ่เราก็ต้องบอกตามตรงว่าที่ตอนนี้คุณยังโสดจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองยังมั่นใจในตัวเองมากๆอยู่แล้วยังไม่ได้อยากที่จะเปิดให้ใครรู้จักตัวคุณเองในอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตนะคะ แต่ในช่วงชีวิตนี้ค่ะมีแนวโน้มหรือมีโอกาสที่คุณจะเลิกโสดได้ไหม คือไพ่ก็ไม่ได้เชิงปิดกั้นนะว่าคุณจะเลิกโสดไม่ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณหรือความรักที่มันจะเกิดขึ้น หรือคนที่จะมาทำให้คุณเลิกโสดได้ เขาต้องเป็น safe zone ที่ดีสำหรับคุณมากๆ หรือเขาอาจจะต้องเก่งในด้านใดด้านหนึ่งมากๆ หรือเขาอาจจะต้องเป็นผู้นำในด้านใดด้านหนึ่งมากๆ มีวิชาเจรจานะคะ การแบบว่าคำพูดการสื่อสารอะไรแบบนี้ที่โอ้โหทำให้คุณรู้สึกฉันต้องหงอให้เขาเลย ฉันต้องยอมเขาเลยคนนี้นะคะ แต่ถามว่าถ้าดูนะว่าเออมันมีโอกาสไหมที่คุณจะเลิกโสดได้ เราบอกมองว่ามี แต่ในหกเดือนนี้มันยังไม่เด่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปว่าแล้วคนโสดมันจะเลิกโสดได้เอ่ออย่างไรนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเอมี่ก็จะมีคลิปนะต่อมาเรื่อยๆว่าถ้าคุณอยากหาแฟนจริงๆเนี่ยคุณต้องไปหาจากไหนนะคะ เพื่อเป็นไกด์ให้กับคุณแล้วกันในช่วงปีนี้นะคะ ก็คนโสดตอนนี้ก็อาจจะต้องลองดูแล้วกันเนาะการมู การหาคู่นะคะ บางครั้งอาจจะต้องเป็นคนที่เดินเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งมากกว่าการทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ลองไปปรับลองไป adapt ใช้กับชีวิตของคุณเองในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปสำหรับกองนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ด้วย ถ้าเกิดคุณเลือกกองนี้แล้วคุณเป็นแบบนี้เลยมาคอมเมนต์บอกเอมี่หน่อยซิว่าปีนี้นะคะ หรือช่วงหกเดือนนี้คุณจะเปลี่ยนอะไรหรือว่าคุณมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม เพื่อเป็นการเก็บสถิติกับ Emmies Horo เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กองที่หนึ่งค่ะ บ๊ายบาย รออ่านคอมเมนต์คุณอยู่ สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้หากคุณอยากเลิกโสดต้องทำอย่างไร นะคะ เออ บางคนก็บอกว่าโสดมานาน อยากเลิกโสดและคุยมาเยอะแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไปต่อไม่ได้อะเอมมี่ทำไงดีนะคะ ก็ลองมาดูว่าไพ่พลังงานอยากจะบอกอะไรกับคนโสดบ้าง โอ้ <laughs> คือมีไพ่แบบหลุดออกมานะ ก็เราว่าเพื่อนๆกองนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะ เป็นคนที่มีจริตจักร้านในตนเองสูงนะคะ เออ ค่อนข้างแบบ สิ่งที่แสดงออกกับสิ่งที่เป็นจริงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ พลังงาน The Star เนาะ ก็เอ่อยอมรับก่อนนะคะว่ากองนี้เป็นคนที่สามารถที่จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ชิลๆนะคะคุณอาจจะคิดเยอะไปเลยในเรื่องของความรักหรือไม่คิดไปเลยในเรื่องของความรักก็ได้เช่นกัน เป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมรอบข้างได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีความเชื่อนะในรูปแบบของตัวเองดื้อเงียบนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่า คุณอยากจะเปิดใจจริงๆวิธีการเปิดใจอยากเลิกโสดจริงๆต้องอย่างไร นะคะ ก็ต้องคุยอะค่ะ ต้องคุยต้องเริ่มต้นต้องสื่อสาร แล้วคุณก็จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดจากการที่คุณได้เสวนาปราศัยด้วยนั่นแหละ เพราะว่าใครที่เข้ามาหาคุณน่ะคุณจะไม่สามารถเลือกหรือตัดสินใจได้ถ้าคุณไม่มีตัวเปรียบเทียบ นะคะ ดังนั้นเราว่ากองนี้นะ การเปิดใจของคุณเองก็คือการยิ่งรู้จักคนมากขึ้นนะคะ การได้คุยกับคนที่หลากหลาย การได้มีประสบการณ์ทางความรักความสัมพันธ์ที่ ท่วมท้นนะ จะทำให้คุณสามารถเปิดใจได้ ที่คุณต้องใช้วิธีนี้ค่ะ มันเป็นเพราะอะไรคะ อันนี้เป็นตำแหน่งของความแบบเลือกเยอะอยู่แล้ว เนาะ เพราะอะไร เพราะคุณขี้เบื่อ ไม่ชอบ หงุดหงิด ทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง ชอบเผชิญหน้า เอ่อ คือคุณชอบแบบเจอเลย เผชิญหน้าเลย แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อาจจะคุยได้เรื่อยๆ แต่ว่ากว่าคุณจะสนิทใจกับใครสักคนหนึ่งได้จริงๆเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลา บอกแล้วว่าแสดงการแสดงออกของคุณกับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆมันดูค่อนข้างแตกต่างกันมากๆนะคะ บางทีคุณอาจจะดูใจดีก็ได้ แต่ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะค่อนข้างแบบสุขุมรอบคอบเยือกเย็นก็ได้ ในขณะเดียวกันถึงคุณภายนอกอาจจะดูแบบดุ อะไรแบบนี้นะ ดุก้าวร้าว ดุดัน หุนหันพลันแล่น แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ตาต่อนยอนนะคะ อ่อนหวานนุ่มนวล ค่อยเป็นค่อยไป ก็ได้ดูใจเย็นจนเกินเบอร์อะไรแบบนี้ จนทำให้ยิ่งคุณคุยกับใครเรื่อยๆนะ คุณอาจจะค่อยๆแสดงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น บางทีที่คุณยังโสดอยู่บางครั้งก็คือคนนอกอ่ะ คนภายนอกเขาตัดสินคุณไปแล้วว่าคุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ พอมาคุยกันมันก็เลยไม่คลิก มันเลยไปต่อไม่ได้ เพราะเขาเข้าใจคุณผิดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะเปิดใจได้ก็คือการเข้าไปเจอเข้าไปคุย ประสบการณ์จะทำให้คุณมีใครสักคนหนึ่งได้นั่นเอง และที่ตอนนี้นะคะ คุณยังไม่สามารถเปิดใจได้จริงๆ มันเป็นเพราะอะไรที่คุณยังโสดอยู่ตอนนี้นะ อาจจะยังแบบอยากเที่ยวอยู่นะคะ อยากเที่ยวอยู่แล้วก็อาจจะยังคงแบบนิ่งๆเฉยๆกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของอะไรคะ เออ การใช้เวลาร่วมกันนะคะ การทำอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเราเองอย่างจริงจังทันด่วน ดังนั้นถ้าเกิดคุณเริ่มที่จะเข้าไปเจอกับผู้คนที่มากมายหลากหลายทำกิจกรรมเยอะแยะ พอคุณได้มีสิทธิ์เลือก มีโอกาสที่คุณจะได้เลิกโสดไหม เนี่ย ควีนเหรียญขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วคุณมีโอกาสไหมล่ะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่เข้ากับคุณอย่างพิลึกพิลั่นได้เลยนะคะ ลองดูหน่อยค่ะ วิธีการค้นหานะคะ ว่าที่แฟนของคุณเอง ค้นหาคนที่จะทำให้คุณเลิกโสดได้ คืออะไรคะความเด็ดเดี่ยว ความชัดเจนของคุณเองนั่นแหละ ขออนุญาตทับไพ่เนาะ ความเด็ดเดี่ยว ความชัดเจนของคุณเองนั่นแหละค่ะ จะทำให้คุณได้เจอคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่ในตอนแรกและใช่ในตอนหลังนะ หรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คนที่อยู่ไกลกัน ฉันอยากอยู่ใกล้เขาจังเลย ความเป็นคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาได้ แล้วก็พัฒนาแบบตรงไปตรงมาด้วย คือคุยแบบจริงจังเลยอะว่าโอเค ฉันคุยกับเธอแล้วฉันเข้าใจแล้ว ฉันแฮปปี้มากๆเลย ไม่ต้องมีการประชด ไม่ต้องมีการหลอกลวง เพราะว่ามันเป็นการแบบให้ความยุติธรรมไม่เอาเปรียบกันและกันนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขามีคนคุยคนอื่น แล้วคุณมีคนคุยคนอื่นด้วย บอกเขาไปตรงๆ และสิ่งนี้แหละจะทำให้คุณสามารถที่จะเลิกโสดได้นั่นเอง มีลองบอกหน่อยได้ไหมคะ พลังงานไพ่กองสอง มีโอกาสมูเพิ่มเติมไหมให้คุณได้เลิกโสดเร็วขึ้น มูเพิ่มเติมค่ะ อืม โอเค อาจจะไปบริจาคทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ได้นะคะ หรืออาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์นะคะ อ่า การสื่อสารนะคะ เช่น อ่า ทำบุญบริจาคโลงศพนะ แต่ว่ามันไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะ การสื่อสารอาจจะทำบุญบริจาคโลงศพเป็นการสื่อสาร แล้วก็การเดินทางเนาะ รวมถึงอาจจะเป็นค่าโทรศัพท์ก็ได้ ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าคุณอยากมูเพิ่มเติมจริงๆ เอมี่ก็แนะนำให้เพื่อนๆกองนี้อาจจะพกของคู่นะคะ เช่น เอ่อ นกคู่ <laughs> นกคู่นะ ไม่ใช่นกฮูกนะ เอ่อ นกคู่ นกสองตัว อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะ ทำบุญเป็นเลขคู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ วิธีมูแบบนี้ก็อาจจะทำให้คุณได้ อ่ะ มีโอกาสเลิกโสดหรือว่าดึงดูดในเรื่องของพลังงานความรักคนเข้าใจ การทำอะไรแบบเท่าเทียมกัน ได้นั่นเอง ดังนั้นในหกเดือนนี้ค่ะ คนโสดกองนี้มีโอกาสมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะเลิกโสดได้หรือไม่คะ โอ้ว้าวอะไรกันนี่นะ คือ คือไพ่อาจจะยังไม่ได้เด่นว่าเธอจะได้เลิกโสดนะคะ แต่คิดว่าในช่วงหกเดือนนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะคิดในเรื่องของความรักต่อไป เพียงแต่ว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาแล้วแบบมามาหายหาย เลยทำให้คุณต้องรอคอย หรือทำให้คุณต้องรู้สึกแบบว่าเออฉันเออพลังงานความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อยจังเลยเอมมี่นะคะ แต่ทีนี้ค่ะไพ่ต้องการจะแนะนำอะไรคุณไพ่บอกว่านี่แหละเป็นการสอนคุณนะในเรื่องของการปรับตัวการยืดหยุ่นนะคะ การ balance เนาะคือเราว่าเพื่อนๆอาจจะดูแล้วอ่ะยังไม่ได้คิดหรอกในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาอาจจะทำให้คุณได้คิดได้บ้าง หรืออาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอยากจะมีจังเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บอกแล้วว่ายิ่งคุณได้รู้จักคนเยอะขึ้น คุณจะยิ่งเลือกได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะเลือกในคนที่ดีที่สุด หรือพลังงานที่เหมาะสมกับคุณที่สุดในสถานการณ์ตอนนั้น ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เจอคนคนนั้นค่ะ ก็เรียนรู้ต่อไป พูดคุยกันต่อไป ค้นหากันต่อไปนะคะ วันหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะได้เจอแน่นอน คิงคาดาที่ขึ้นมาตรงนี้คือมันช้านะ กว่าจะได้เจอกว่าจะได้สานสัมพันธ์มันต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าคุณต้องมีการเปรียบเทียบเปรียบเปยเนี่ยเห็นปะไปไปมามากลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกัน เอมมี่คิดว่าเพื่อนๆกองนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เด่นว่าในหกเดือนนี้คุณจะได้เลิกโสดขนาดนั้น แต่ไม่ได้เงียบเหงาจนเกินไป น่าจะมีคนคุยแต่เขาอาจจะมามาหายหายหน่อย ก็อาจจะทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เผชิญอยู่บ้างก็แล้วกันนะคะ ยังไงเอมมี่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกองสองอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครนะ อาจจะแบบได้เจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขามามาหายหายจริงๆนะคะ ก็มาเก็บสถิติคอมเมนต์กับ Emmies Horo ไว้สักนิดหนึ่ง คุณเป็นคนเด็ดขาดหรือเปล่าล่ะ คุณเป็นคนเลือกเยอะหรือเปล่าล่ะ ลองมาเมนต์บอกเอมมี่หน่อยสิ เอมมี่จะได้รู้ว่าเอมมี่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียว รออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆกองสองอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้คนโสดค่ะ ถ้าคุณอยากเลิกโสดคุณต้องทำอย่างไรดี ขอดูวิธีการเปิดใจให้กับคุณหน่อยค่ะ ให้พลังงานไพ่สื่อสารและบอกกันมาหน่อยสิว่าจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้เพื่อนๆกองที่สามนี้เปิดใจได้บ้าง เพื่อนและคนรอบข้างค่ะ คิดว่านะกองนี้อ่ะน่าจะต้องมีใครบางคนเขาแอบชอบคุณอยู่ดังนั้น ข้อแรกเลยคือคุณอาจจะต้องเปิดใจให้กับคนใกล้ตัวหน่อยนะคะ น่าจะมีคนใกล้ชิดคนในสังคมที่คุณอยู่นั่นแหละ แอบชอบคุณแต่คุณดูแบบมองไปไกลเกินอ่ะ ไม่ได้มองถึงคนรอบข้างของคุณเลยนะคะ คือคนคนนี้เราว่าเขาอาจจะแอบชอบคุณแล้วเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะสื่อสารไม่กล้าที่จะแสดงออกแบบตรงไปตรงมาเท่าไหร่ แต่อิทธิพลของเขาคือเขาอาจจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็เป็นได้ แล้วว่าคุณน่าจะได้ เขาเรียกว่าคนใกล้ตัวนะ <laughs> ยิ่งใกล้เหมือนยิ่งไกลนะคะทำไมพลังงานไพ่ถึงอยากให้คุณเปิดใจให้กับคนใกล้ตัวมันเป็นเพราะอะไรคะ เพราะดูแล้วอะเขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้สร้างโอกาสทางความสัมพันธ์ คือมันดูนิ่งเกินไปอะพอมันเป็นเพื่อนหรือว่ามันเป็นพลังงานของคนใกล้ชิดใช่ป่ะ คือเขาอาจจะอยู่รายล้อมรอบตัวเราสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงเนี้ย แต่เราดันมองเลยไปเลย มันเลยไม่มีจุดที่เราจะไปโฟกัสได้นะคะ เราเลยบอกได้เลยว่าคนโสดไม่ต้องไปหาไกลอะ ใกล้ๆคุณนั่นแหละ แล้วสถานการณ์ตอนนี้คนโสดเป็นยังไงบ้างคะ ที่คุณยังโสดอยู่มันเป็นเพราะอะไรกันนะ The Devil จริงๆเราว่าคุณก็มีคนคุยเยอะนะ แต่มันยังแบบไม่เจอคนที่แบบใช่หรือคนที่คุณรู้สึกแบบว่าเออมันสบายๆใช่ป่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ง่ายๆอะไรแบบเนี้ย มันเลยดูยากไปหมดเลย มันเลยดูเหมือนกับว่าคุณได้แค่คุยอะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดูแบบสามารถจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นคนๆอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณลองเปิดใจให้กับคนใกล้ตัวคนที่คุณคุ้นชินค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะในแง่ของคนโสด โห หกเหรียญ นี่มันยิ่งตอกย้ำเลยเนี่ยเห็นป่ะมันมีคนสองคนตรงนี้ คุณอาจจะได้เลือกได้ตัดสินใจว่าเอ้ยคุณจะเอาอะไรดีระหว่างลูกโป่งหรือเอารถยนต์นะคะ เออ คนที่ดูเหมือน เขาเรียกว่านะใกล้ ใกล้กัน เราเลยมองไม่เห็นค่านะคะ จริงไหมเนี่ยลองดูหน่อยสิคนโสดกองนี้มีคนใกล้ตัวแอบชอบคุณเหรอคะ ควีนถ้วยก็ไม่แน่นะ จริงด้วยนะคะ มีใครไหมที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเออสบายใจอะแต่เขาก็ไม่ใช่สเปคเราอะ คือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีในเรื่องบางอย่าง รู้สึกไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคอะไรแบบเนี้ย แต่บางครั้งเขาก็ดีอะ คือเขาดูเข้าใจคุณอะแต่เขาอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่คุณชอบ หรือเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ดีทุกอย่างเลยอะแต่พอมันเป็นเพื่อนกันหรือว่ามันเป็นพี่น้องกันอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่กล้าที่จะคิดเยอะเกินไปก็ได้นะคะ เราเลยคิดว่าน่าจะมีคนใกล้ตัวชอบคุณหรือคุณอาจจะแอบชอบคนใกล้ตัวก็ได้เช่นกัน ลองดูหน่อยสิ คุณจะได้เจอว่าที่แฟนของคุณค่ะ อย่างไร ก้าวถ้วยจากความสบายๆ ความสนิทสนมกันเนี่ยแหละ แล้วพอห่างไกลกันเนี่ยแหละ เลยรู้สึกแบบว่า เอาเป็นว่านะคะ ห่างไกลกันเนี่ยแหละรู้สึกต้องการ เฮ้อโหกองนี้ค่อนข้างชัดเลยเรา อุ๊ย เรามีพลังงานขึ้นมาทันทีเลยว่า เพื่อนๆกองนี้ค่ะ ชัดเจนมากๆว่าคนใกล้ตัวนั่นแหละนะ ที่จะมีโอกาสทำให้คุณเลิกโสด วิธีมูค่ะ มูหน่อยสิ ให้เขาแบบชัดเจน แสดงความ เอ่อ ตรงไปตรงมาหน่อยนะคะ วิธีการมูของคุณเลยคืออะไร อะไรที่เป็นความทรงจำในอดีตของคุณค่ะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ฉันชอบจังเลย ฉันเห็นสิ่งนี้ หรือว่าถ้าพอฉันคิดถึงสิ่งนี้ แล้วฉันมีความสุขมากๆ ขอให้คุณได้ย้อนกลับไปทำอีกรอบหนึ่ง ขอให้คุณได้ไปลองทำ หรือว่าลองไปเจออะไรที่มันเคยทำให้คุณมีความสุข ลองเปิดกล่องความทรงจำของคุณออกมานะคะ แล้วสิ่งนั้นจะทำให้คุณได้รู้เลยค่ะว่าใครกันนะที่อยู่กับคุณตลอดเวลา เรื่องอะไรนะที่ทำให้คุณมีความสุข และคุณไปทำในสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะทำให้คุณได้เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ และไอ้สิบคทาใบแรกที่ขึ้นมาตรงนี้ต้องการจะบอกอะไร บางทีตอนนี้คุณอาจจะหมกมุ่นนะ หรือคิดกับเรื่องอื่นจนคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากนัก มันเลยทำให้คุณไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ การมูเพิ่มเพิ่มเติมตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอ่อพึ่งพานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปพึ่งพาพระแม่แต่อย่างใดนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องมากลับมารื้อฟื้นนะ หรือกลับมาถามตัวเองจริงๆว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ และสิ่งนั้นนั่นแหละที่จะเป็นตัวทำให้คุณมี feeling หรือว่ามีบรรยากาศมีพลังงานรอบข้างที่มันผ่อนคลายลง และทำให้คุณมองเห็นถึงความสุขเล็กๆน้อยๆ หรืออะไรบางอย่างที่ safe zone ของคุณเล็กๆน้อยๆ ทำให้คุณรู้สึกปลดล็อกให้กับตัวเองได้นั่นเองดังนั้นคนโสดกองนี้ค่ะ ภายในหกเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเลิกโสดหรือไม่คะ หลังจากที่คุณไปทำในสิ่งต่างๆพวกนี้แล้ว เก้าคทา อู้ตายละเอมมี่ เราว่า โอ้โห เขียนว่า once a day เลยนะ ครั้งหนึ่งในชีวิต แหม เราจะแปลให้มันดูยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะ คืออาจจะเป็นแบบว่ามันมีโอกาสแหละ หนึ่งครั้งต่อวันนะคะ ที่คุณอาจจะปลดล็อกความโสดของตัวคุณเองได้ เพียงแต่ในสถานการณ์ตอนนี้คือไพ่คุณเองอะ พอมันมี The Devil มันเหมือนแบบว่าคุณยังไม่กล้าตัดสินใจเท่าไหร่ หกเดือนเนี้ย เพื่อนๆอยากเลิกโสดอาจจะยังเลิกไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณยังไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ แม้ว่าจะมีใครสักคนนึงมาปลดล็อกอันนี้ให้กับคุณแล้วอะ แต่คุณก็ยังรู้สึกแบบว่า เออ ไม่เป็นไร ฉันยังขออยู่ตรงนี้ก่อน ยังอยากเป็นโสดก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกมั่นคงดี ฉันมีความสุขดี และฉันก็ยังอยากที่จะรอคอยจังหวะและเวลาที่มันใช่มากกว่านี้ สิ่งที่คุณรอคืออะไรคะรอคนที่เหมาะสม รอคนที่สามารถที่จะเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งแฟนนะ เป็นทั้งพ่อแม่ แล้วก็เป็นทุกอย่างให้กับคุณ แล้วก็เข้าใจคุณอย่างแท้จริง เราเลยมั่นใจมากๆเลยว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะต้องยอมที่จะเลิกฝันน่ะ เลิกมโนอะว่าฉันอยากได้เจ้าชายในนิยาย ฉันอยากได้ เอ่อ นางเอกแบบนี้ เก็ตไหม คือคุณอาจจะต้องลองมาสู่ความเป็นจริงอะค่ะ โดยการที่ไปรื้อฟื้นนะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บ อดีตของคุณเอง อะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ ตอนนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์หลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณทำให้คุณไขว้เขว หรือทำให้คุณอาจจะเดินออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ทำให้คุณมองไม่เห็นความต้องการทางความสัมพันธ์ที่แท้จริง คุณก็เลยยังเลิกโสดไม่ได้นะคะ และสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือปัญหาหลักๆนะ คือคุณดันไปแบบยึดติดกับบางอย่างอะ ยึดติดกับบาง status บางความสัมพันธ์มากเกินไป มันเลยทำให้คุณไม่มีความสุขนะคะ และมันก็เลยทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับความต้องการที่แท้จริงของคุณเอง เถียงกันเอง ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาจังหวะที่ดีมากๆเลยที่ในช่วง หก เดือนนี้ เพื่อนๆกองนี้อาจจะได้มา เรียนรู้นะคะ หรือว่าได้ปรับพลังงานของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการแบบลองดูในอดีตนิดนึงนะว่ามันเป็นอย่างไรเพื่อที่คุณจะได้แบบเพิ่มเติมพลังงานของคุณในอนาคตอันไกลได้นะคะ หก เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เด่นว่าคุณจะเลิกโสดได้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า คุณจะจะเลิกโสดไม่ได้นะในช่วงชีวิตนี้ แต่แค่ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะอยากให้คุณลองไปเพิ่มเติมความสุขให้กับตัวคุณเองก่อนก็แล้วกันนะคะ ยังไงเอมมี่ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ กองที่สามอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ลองดูซิว่าคนใกล้ตัวคุณเองอาจจะมีใครบางคนแอบชอบแอบมองหรือแอบสนใจคุณอยู่ก็ลองเปิดโอกาสให้กับเขาเหล่านั้นดูบ้าง หรือถ้าคุณแอบชอบใครอยู่ก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาดูสักตั้ง คุณจะมีเอมมี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆกองสามรออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆอยู่ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะไฟหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram Emmies Horo ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ